สวัสดีค่ะวันนี้นะคะขอบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าขับมาเที่ยวบ้านเรา
ครับไม่ได้มาตั้งนานหายไปไหนเดี๋ยวเราจะไปถามเขาเพราะว่ามีน้องๆถามเยอะพี่ครับไปไหนพี่ครับไปไหนเพราะปกติครับจะมาถ่ายคลิปกับเราทุกอาทิตย์เลยใช่ไหม่
หายไปไหนเดี๋ยวเราจะไปถามเขากัน ใช
เนี่ยเขาหายไป
มีเหตุผล
มีเหตุผลอะไรเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เขา
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
แล้วเด็กจิ๋วคิดถึงครับไหม
รออยู่ข้างล่างแล้ว
<laughs> คิดถึงมากโอ้โห
<laughs> จริงใจนิดนึงป่ะจริงใจนิดนึงป่ะ
จริงใจมาก
จริงใจอยู่
ดูสิ
แต่ครับมารอนานแล้วนะเด็กจิ๋ว
ใช่
ขอโทษค่ะ
ตอนนี้เด็กจิ๋วกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่ลองดูชมหน้านี่หน่อยนะ
มีไฟเสน่ห์ด้วยเห็นไหม
คือเดี๋ยวนี้ต้องจุดทุกวัน ไม่จุดไม่ได้ไม่สบายใจใช่ไหม
ใช่วันก่อนลืมชุดก็แบบเศร้าอ่ะเฮ้ยลืมฉีดน้ำหอมไม่เป็นไร
ไฟเสน่ห์ติดเพื่ออะไรคะอ่ะ
นี่ว่าดูในกระจกไม่ดูจากในกระจกดูจากในกระจก นี่
เพื่ออะไรคะ
เพื่อไม่รู้ค่ะเพื่อความสบายใจเพื่อการเสริมสร้างเสน่ห์ของเรา
เสริมสร้างเสน่ห์
เฮ้ยเฮ้ยทำทรงนี้ดีไหมแม่เลือกให้หน่อยได้ไหมคะ
เออไม่ทันละเราต้องลงไปละเพราะว่าครับมารอนานแล้วลูก
อ่า
หนูหนูคิดว่าหนู new look ได้ไหมเจอครับ new look กว่า
เขาแต่งหน้าเขาเป็นกระเทยเหรอ
เจอครับ new look กว่าทะเด เด็กชายครับ new look
เป็นไงนิวลุกไหม
ไม่มี
นี่ผมเขาดัดมา curly curly เห็นเปล่า
อ๋อ ดัดผม
ดัดผมนี่ชอบนี่ดัดเองเลยป่ะ
อ๋อ
ฮะ
ไปไปให้ร้านเขาตัด
เป็นที่ร้านเป็นไงดีไหม
ก็ดี
ก็ดี
ทำไมนั่งนิ่งไงครับ ครับเคยเห็นน้ำพิมพ์แต่งหน้ายัง
ไม่
เคย
ไม่เคยนี่ไง
เคย
ตอนที่ไปไอคอนสยาม
อ๋อนั่นก็แต่งอ๋อเออใช่
เออ
ไอคอนสยาม
หลังๆนี่เขาหน้าสดไม่ได้นะเขาต้องแต่งหน้ามาตลอด
เคย ไม่เกี่ยว
อ่ะครับดูพิมพ์นี้ตอนนี้คือแต่งฉ่ำกว่าเมื่อก่อนไหม
โอ้ย
ฮะ
แต่งหน้าต้องแดงขนาดนั้นด้วยเหรอ่ะ
นะ
ดูในนี่ไงเมื่อวานอ่ะชื่อเรื่องอะไรนะหนึ่งในร้อย
อ๋อ เมื่อวานดูเรื่องหนึ่งในร้อยยาย่านางเอกอนง
แล้วเขาหน้าแดงมากหน้าแดงมากเป็น
นั่นเขาแต่งในละครแล้วเขาเป็นแบบในเรื่องเป็นสาวเปิดสการอะไรอย่างงี้เขา
เปิดสการหนูก็เป็นสาวเปิดสการ
เขาทาปากแดง
อ๋อที่บอกอนงอนงป้าคิดว่าไอ้นี่ไมบูอ่ะ
ไม่ใช่คนละอนงมันมีสองเรื่องไง
คนละอนง อันนี้มันเรื่องเรื่องหนึ่งในร้อยก็เลยเอาบ้างวันนี้
อ๋อ อ่ะครับสรุป
ปกติแก้มม่วง
สรุปครับบอกว่าแดงไปเห็นไหมจิ๋ว
แดงไปเหรอ
ไป
มันไม่แดงไป
แดงเป็นโทเมโต้เลย
อ่ะแล้วสวยขึ้นไหมล่ะมันสวยขึ้นไหมล่ะ
น่าหนูบอกว่า
ไม่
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 อ่ะแล้วผมครับเป็นไงครับคุณแม่เขาเรียกว่าอะไร
ผมครับหล่อขึ้นไหม
ไม่
พอเลย
อันนี้นะเพิ่งแม่ครับเล่าให้ให้ป้ากวางฟังว่าครับขอไปดัดเองเลยใช่ไหมเพราะว่าเดิมแบบผมมันตรงไม่
มัน
อ๋อนี่คือเกิดจากการดัดเหรอ
ชอบ
นึกว่าจะเหมือนกับตอนนั้นอันนี้คือครั้งที่สอง
ตอนนั้นคืออะไร เออครั้งแรกดัดอันนั้นน่ะมัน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 เออตอนนี้มันปัดขึ้นไปนิดนึง
ดีแล้ว ไม่ค่อยชอบ
แล้วเลยบอกว่าต้องเซตใช่ไหมนี่เซตไม่เป็นอีกแล้วเพิ่ง
เสร็จแล้วก็ตก
เสร็จแล้วก็ตรงนี้จะบ้าไม่ใช่วอลเลย์บอลจะพึ่งบ่นใหญ่เลยว่าเขาก็ไม่ชอบอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คลายพอมันคลายแล้วมันจะดีขึ้นนี่เพิ่งดัดเลยป่ะ
ดัดมาแบบหลายเดือนแล้ว
เอาจริงเหรอ
เอ้ยหรือหลายวัน
อ๋อ เขาบอกว่าเอ๊ะดัดมาหลายเดือนแล้วเอ๊ะหรือหลายวัน
หลายวัน
เอ้ยหรือหลาย
หรือหลายวีค
มาคุยกันว่าสามเดือนหายไปไหนมา
อัปเดต สามเดือน
เขาบอกมีข่าวลือว่าครับแบบว่าไม่ไม่มาถ่ายกับเด็กจิ๋วแล้วเพราะอะไรคะกูเกลียดเด็กจิ๋วหรืออะไร
อ่าโรงเรียน โรงเรียนงานเยอะ
โรงเรียนงานเยอะ
ไม่ใช่เขาไปเตะบอล
ช่วงแรกอ่ะจะเป็นแบบไปเข้าค่ายเป็นหัวหน้าลูกเสือลูกค่ายอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปเตะบอลด้วย
เอาอันนี้ก่อนลูกเสือก่อนไปอยู่มันทำไมได้
ยูได้เป็นหัวหน้าใช่ไหม
มันเป็นคนถือธง
เป็นคนรักษาธง
ถือธงคือหัวหน้าไหม
หนูไม่เรียนลูกเสือ
เขาไม่รู้
ถือธง
อ่าไม่ใช่มันคือแบบตำรวจ
ตำรวจ
เอ้ยหรือใช่
โอ้
ไม่รู้
อ๋อป้าจำได้แล้วช่วงนั้นน่ะที่นัดมาถ่ายแล้วเขาไม่มาไม่มาไปเข้าค่ายผิดวัน
ใช่ตอนแรกครั้งแรกนัดมาถ่ายแล้วนะพึ่งบอกว่าต้องไปเข้าค่ายแล้วไปปรากฏว่าผิดวันใช่ไหมเธอเป็นหัวหน้าด้วยแล้วไปผิดวันไปถึงไม่มีคนเลยแล้วพออีกอาทิตย์จะถ่ายบอกคราวนี้ของจริงแล้วต้องไปจริงๆแล้ว
แล้วสมควรที่ถือธงไหมล่ะเด็กจิ๋วดูดิ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยนะพึ่งบอกว่าปีที่แล้วเอาธงไปซ่อนในกางเกงใน
ฮะ
อะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
นะพึ่งเล่าอ่ะแม่อยู่เล่าอยู่เล่าความจริงมาเลยเลยเลยไม่
ไม่
ใช่หนูก็ซื้อ
สามเลยไม่มีใครมากล้าขโมยธงเพราะเอาไปซ่อนในกางเกงใน
จริงๆในตัวเองอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมไม่จริงใช่แน่ๆดูนะ
ดูหน้าเราใช่แต่ไม่กล้าบอก
ไม่
แม่อยู่เผาเรียบร้อยแล้ว
น่าใช่
อ๋อโอเคถึงได้เป็นหัวหน้าถือธงโอเคเข้าใจละ
เออเพราะว่ารักษาธงเก่งมาก
ฮะ
หลังจากนั้นโอเคหลังจากไปเข้าค่ายแล้วไปเตะบอลอ่ะเดี๋ยวเราไปเตะบอลอะไรคะ
ก็เตะบอล
เป็นนักกีฬาเหรอ
เป็นนักกีฬาแต่ไม่ใช่นักกีฬาโรงเรียน
แล้วเป็นนักกีฬาอะไรอ่ะ
นักกีฬาลงเป็นนักกีฬาตอนลันช์
ฮะคืออะไรเด็กจิ๋วที่ไปดิ
ไม่ใช่นักกีฬาเลยแต่เป็นนักกีฬาตอนลันช์
ไม่คือ เตะเล่น
เตะเล่นเฉยๆ
แต่เล่น
เอ้า
อ้าว
ดูด้วย
after school ด้วย
แล้วก็ตอน weekend ด้วย
ตอนเช้าด้วย
ก็เหมือนเพื่อนหนูอย่างเงี้ย
ก็คือเตะเล่นธรรมดา
เอา weekend
ก็เหมือนเพื่อนหนูเขาไม่ได้เป็นนักกีฬาโรงเรียนนะแต่เขาเตะบอลจริงจังมากแบบเล่นเฉยๆอะแต่จริงจัง
เอ้าลูกคนนึกว่าหนูเป็นนักกีฬาอะไร
เนี่ย
เลิกไปแล้ว
กลางวันเย็นเสาร์อาทิตย์เออเล่นจริงจังนึกว่าเป็นนักกีฬาโรงเรียน
อืมปรากฏว่าเล่นเอง
เล่นเล่นเอาสนุกตัวเองเหรอ
ก็บางทีก็จริงจังบางทีก็แบบเอาสนุก
คือไม่มีใครมากำหนดว่าเย็นต้องมาซ้อมต้องมาเล่นคือ
มันแล้วแต่อารมณ์
อ๋อครับแค่อยากไปเตะเอง
อ๋อ
อืม
อ๋อนี่ก็นึกว่าแบบจริงจังแล้ว
เอออยู่เล่นเป็นตำแหน่งอะไร
striker ดิ
คือ
คือ
แนวหน้า
ศูนย์หน้า
กองหน้ากองหน้า
กองหน้า
พูดทำเออ
ภาษาไทยเรียกว่ากองหน้าแล้ว
เออ
เคยเตะเข้าประตูไหมประตูตัวเอง
เคย อ่ะไม่ใครเขาทำกัน
แล้วนะพึ่งก็ต้องคอยไปรับไปส่งแม่เหนื่อยใช่ป่ะ
อืม
เออนะพึ่งก็เหนื่อยต้องคอยไปรับไปส่ง
ทำไมไม่กลับบ้านเอง
ไกลไง
เอ็นดึก
ดึกด้วย
เอ้า
แต่ตอนนี้คือเลิกเลิกเล่นแล้วเพราะว่าน้ำพึ่งไปรับ
เลิกเรียนแล้ว
นะพึ่งเหนื่อยคือนะพึ่งก็เปิดร้านด้วยแล้วก็ต้องคอยไปรับไปส่งโรงเรียนครับอยู่ไกลบ้านไงกลับไปเตะบอลแล้วทำอะไรอีก
ไม่ไหว
ทำงาน
งานอะไรอ่ะ
โรงเรียน
งานอะไร งานโรงเรียน
งานแบบ โรงเรียนอ่ะต้องไปแบบเขาบอกให้ขับไปเต้นอ่ะเพราะครูเลือกให้ขับเต้นอ่ะ
เอางานโรงเรียนคือไปเต้น
เออ
ห้องยูอะมีเต้นกี่คน
เต้นอ่ะประมาณอ่าไม่รู้
อะไรอะ
ค่ะ
ไม่รู้
เต้นเพลงอะไร ไม่รู
ไม่รู้
้
เพลงเคป๊อป
ฮะ
อืม
เกย์ป๊อป
เอ้ย
<laughs>
เคป๊อป
เคป๊อป งงเคป๊อปเป็นยังไงวะ
แล้วเพลงอะไรอยู่ก็ไม่รู้
น่า
ศิลศิลปินอะไร
ไม่รู้
มันร้องยังไง
ลองยังไง
มันร้องยังไง
ทัชทัชทัชอะไรไม่รู้อ่ะ
เราทำได้เราใช่ใช่ใช่
เอ้ยนั่นนะ
อ๋
ใช่
อุ้ยพิมพ์เก่ง
อ
แล้วก็ไอไออะไรนะ Rockstar อะไรไม่รู้นั่นของ
อ๋อของลิซ่าไง Baby I'm a rockstar
โอ้ย ตอนจะเล่นเป็นเหรอต้องแต่งตัวแบบลิซ่าป่ะ
<laughs> เลย
ไม่ก็แค่ต้องใส่ชุดขาว
โชว์
อ่า
ไม่นั่นทำ
แล้วถ้าใครอยากรู้
อ้าวต้องอย่างเงี้ยใช่ใช่
ฮะ
ถ้าใครอยากเห็น
อ๋อแบบนี้นี่ไงแบบนี้
ใช่ไหมมือแบบนี้ป่ะ
เออใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
แบบแบบเนี้ย
เออ
อ่าเห็นไหมเพราะมีท่าจำ
ถ้าใครอยากเห็นขับเต้นให้ไปดูที่งานโรงเรียน
ของเอกมัย International School
ไม่บอกหรอกวันไหน
ตรงเออใครคัดคัดให้อยู่ไปเต้นนะฮะ
ใครเป็นคนเลือก
ครู
อ๋อแต่ว่ายูครูเห็นความสามารถยูดิ
ครูคิด ครูก็คิดยังไงอ่ะ
ก็ ไม่รู้ว่าครูเขาเห็นในอินสตาแกรมมา
อ๋อเขามีเต้นโชว์ในอินสตาแกรม
อ๋อช่วงนี้เขาชอบเต้นใช่ไหมจิ๋วอ่ะเล่าแต่จิ๋วเต้นอะไรคะเด็กจิ๋ว
เพลงฮิตใน TikTok ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เขามีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็เซอร์ไพรส์ว่า
อืม
เอ๊ะ มันขึ้น feed มา นี่ครับนี่เราเต้นแบบเอ
เออนี่ค่ะหน้าคุณคุณ
อ ใช่
เอ้า
แล้วเขาครูอาจจะเห็นแววไงครูอาจจะเห็นแววจากตรงนั้นใช่ไหม
อืม
แล้วดีใจเลยไหมครูไม่ไม่ดีใจเหรอ
อย่างนั้นก็ได้ bonus point นะ
อ๋อ ถ้าใครไปเต้นจะได้
ไหน
bonus point
ไม่ต้องสอบ
เฮ้ย จริงเหรอ อ๋อ นี่ไงระยอง
วิชาอะไรอ่ะ
แอล เอ
ลอสแอ นเจลิส
Literal Art ไม่ใช่
ฮะ
Language Art
Language Art วิชาภาษาอังกฤษเหรอ โอ้โห
อ๋อถ้าไปเต้นไม่ต้องสอบเฮ้ยคุ้ม
เออ
อุ้ย
ได้คะแนน extra point เพิ่ม โอ้โหคุ้ม
คุ้มมากนะหนูเป็นหนูหนูทำนะ
เออคุ้ม ครับก็เลยเต้นยอม
มันเต้นไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
แต่งานประจำปีของหนูอะเขาให้เต้นหมดเลยยกเว้นบางคนที่แบบเป็น staff หรือว่า แบบทำหน้าที่อื่นเช่นแสดงเป็นแบบตัวละครแบบเจ้าหญิงเจ้าชายหรือตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแต่มันหายไปตั้งหลายเดือนนี่คือไปซ้อมเต้นทุกเสาร์อาทิตย์เลยเหรอหรือไง
เออเป็นแบบเป็นตอนไลฟ์ที่โรงเรียน
ก็ไม่เกี่ยวกับเสาร์อาทิตย์ดีเสาร์อาทิตย์อะนอกจากไปเตะบอลแล้วหนูไปทำอะไรอีกที่ผ่านมา
ติดเกมติดเกม
อ๋อ ติดเกม อันนี้เข้าใจได้เลยเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยป่ะ
ไม่เพราะยูซื้อคอมใหม่ใช่ไหม
ใช่
คอมใหม่สเปคเป็นไงคะ
ก็แรงอยู่ อาร์ เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไอ ห้าสิบสอง สี่ร้อย เอฟ Gen สิบสอง แล้วก็ RAM สามสิบสองกิก
อืม
อะไรพูดอะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
แล้วแบบเคสมีแบบว่าเปิดเคสแล้วมีไฟสีๆอย่างงี้ป่ะอ่า
แล้วก็มอนิเตอร์
เข้าใจเข้าใจ
มอนิเตอร์หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ แล้วก็หนึ่งอะไรบางอย่างจำไม่ได้เลย
อืม
คือเขาอะซื้อคอมใหม่ที่มันแบบ
สเปคสูงหน่อย
สเปคสูงสำหรับเล่นเกมเออจอนี่ก็คือสำหรับเกมแบบแสดงภาพสวยงามเล่นเกมยิกเลย
จอ response time กี่ millisec ครับ
หนึ่ง
โอ้โห
คืออะไร
ถือว่าเร็วมากเวลาเล่นเกมอะจอมันต้องแบบว่า
เหรอ
response time
จอมันต้องเร็วๆใช่ไหมเพราะว่ามันเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนอ่ะน้องพิมไม่ค่อยเข้าใจเราไม่เคย
อืม ซื้อซื้อลงทุนไปกี่บาทเนี่ย
ฮะ
ลงทุนไปเท่าไหร่
กี่บาทหลายหมื่น
เป็น ถ้าคอมก็น่าจะเป็นสี่หมื่น
ห
อืมู
แล้วใครซื้อให้เนี่ย
แม่
เออว่าแล้วเชียว
อ๋อแสดงแม่สนับสนุนการเล่นเกม หลังจากนั้นครับก็เพลินเลยกับเกม
อืม
แล้วแล้วก็มีชวนไปนะเออครับมา มาถ่ายคลิปไหมก่อนหน้านี้สองสามอาทิตย์อ่ะเออก็ชวนไปว่าเออมามาหรือยังอะไรนะเพิ่งบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเจรจาก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยแบบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยกำลังบ้าคอม
อ่าเผื่อเผื่อเพื่อนดูอยู่มีเกมอะไรบ้างครับที่เล่น
ก็แบบ
โรบอก
เฮ้ย
ใครเขาเล่นกัน
เอ๊ะ
แหมหนูเห็น active ตลอด
แล้วก็ชวนเพื่อนชวนเล่นน่ะ
อ่ะ อ๋อ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมแล้วมันบอกไม่เล่น
ก็เล่นแบบ Helldivers เกมใหม่เพิ่งออกมาแล้วก็อ่า Call of Duty Ghost Recon อ่า หลายเกมเลยจำไม่ได้
ไม่รู้จักสักเกม
อืม
เออมุดกลับจากโรงเรียนเล่นเกมกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
อ๋อ กลับจากโรงเรียนก็สามโมงแล้วแล้วก็เล่นจนสามทุ่ม
ไม่เชื่อ
แล้วกันบ้งกันบ้านอะไรข้าวปลาไม่กินเหรอ
ให้เพื่อนทำ
ฮะ
ฮะ ให้เพื่อนทำกันบ้าน
อือฮึ
คืออะไรอ่ะจ้างเหรอจ้าง
จ้างยี่สิบบาทต่อชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปั๊กนี่เราพูดเล่นนะว่าจ้างอ่ะจริงด้วยเหรอ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทต่อชั่วโมง
บางทีก็เลี้ยงแมกนัม
เลี้ยงแมกนัม
เด็กจิ๋วเขามีการจ้างทำการบ้านกันด้วยเหรอ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอเค
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนหนูก็ทำ
จริงเหรอ จ้างทำการบ้านเหรอ
อืม
อ่ะแล้วสิ่งที่ทำก็คือต้องแบบว่าแตกต่างจากของต้นฉบับนี้ด้วยใช่ไหมต้อง
ไม่ให้เป๊ะๆเลย
หรือแค่ copy paste อย่างเงี้ยเหรอ
ให้เป๊ะๆเลย
copy paste
ของเพื่อนหนูจะแบบไม่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จับได้
อ๋อ
ครูแทบจับไม่ได้เลย
เออ โอ้ครับแค่
เดี๋ยว ค่ะคุณอย่าทำอย่างนี้
อยู่ก็ไปลอกเขาตอนเช้าสิ
ครูก็แบบเช็คเช็คผ่านเช็คเช็คผ่าน
อ่ะโอเคครูดูคลิปนี้อยู่นะ
ไม่ถ้าแค่ถ้าแค่ลอกลอกไม่อยู่ไม่ไปลอกตอนเช้าไม่ต้อง
อ่ะฮะฮะ
เออไปจ้างเขาทำไมอ่ะ
จ้างเพื่อนด้วย
ต้องดู YouTube เอาเกี่ยวกับอืมอัปเดตกับเกมอะไรพวกนั้น
คือขี้เกียจคือขี้เกียจ
คือชีวิตเนี้ยชีวิตเนี้ยเกมคืออันดับหนึ่งเลยเหรอ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์
ฮะ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์คืออะไร
อะไรอยู่ยังอายุไม่ถึงเลย
อยากขี่บิ๊กไบค์
ไม่ได้
ครับอยากขี่บิ๊กไบค์
ปีหน้าจะไปซื้อแล้วกีรันตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่
เดี๋ยวยูขี่เป็นแล้วเหรอ
อายุไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
เรียนมาแล้วเรียนใน
ไม่นี่ไง
TikTok
เรียนใน TikTok
แล้วก็อ่านแบบอ่านใน Google อ่านแล้วก็แบบ
คือศึกษาวิธีการขับมอเตอร์ไซค์จากออนไลน์แล้วอยู่จะขับเป็นได้ยังไง
อยู่ต้องฝึกปฏิบัติ
ยูต้องลองยูต้องเลย
ไม่ไม่นี่อายุสิบสี่ใช่ไหมปีหน้าขี่ได้ไงอายุสิบห้า
สิบห้าขี่ได้แล้วเหรอ
อ้าวเหรอ ใช่เพราะว่ารุ่นพี่หนูแว้นมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน
ใช่
จริงเหรอวิอันตรายไปครับ
ไม่ทำไมต้องเป็นบิ๊กไบค์ด้วยบิ๊กไบค์คืออะไรอธิบายดิอ่ะบิ๊กทำ
คือแบบ
แต่มัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวบิ๊กไบค์คืออะไรคะสำหรับความคิดหนู
หนูไม่รู้ว่าคันใหญ่
ใช่ไหม
ถ้าความคิดแม่ก็คือ
ๆแบบแว้นๆน่ะ
แบบที่มันเสียงดังๆในซอยเราจะมีอยู่บ้านหนึ่งชอบขี่มาเสียงดังๆแล้วล้อล้อมันอะจะหนาๆหน่อยอะล้อมันใหญ่ๆอะ
มันนั่นมันนั่นมัน
อ่าถูกต้องไหมคะ
ยางอะยางอะใช่ไหม
ก็ใหญ่
ยางมันจะใหญ่
บิ๊กไบค์คืออะไรครับ
บิ๊กไบค์คือ
ต้องคันใหญ่ไหมเหมือนที่พิมพ์บอก
ก็คือใหญ่อยู่ประมาณ
ใหญ่กว่าแบบมอเตอร์ไซค์วินปกติอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใหญ่อยู่
เออ
แล้วเครื่องต้องแรง
ต้องแรง ประมาณแบบสองร้อยห้าสิบซีซีขึ้น
อืมแล้วพวกนี้ทำความเร็วที่เท่าไหร่บิ๊กไบค์เนี่ย
ครับ
อ๋อมันมีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบซีซีห้าร้อยซีซี
ฮะ ไม่หมายถึงว่าความเร็ว speed อะ speed
speed
อ๋อสองร้อย miles per hour
โอ้โหเร็ว
บ้า
นั่นสำหรับ
เกิน
เร็วกว่ารถยนต์อีกนะ
พันนั่นสำหรับพันซีซี
อ๋อ แรงเร็วมาก
ไม่เคยเห็นข่าวป่ะที่แบบวัยรุ่นซิ่งบิ๊กไบค์ชนสะพานตกลงไปตายอ่ะ
ก็ รุ่นพี่เพื่อนหนูอ่ะ รุ่นพี่เพื่อนหนูอ่ะเขาแบบแวนบิ๊กไบค์เป็นแก๊งกับเพื่อนประมาณแบบเป็นหลายคนเป็นสิบคนเลยนะแล้วแบบว่าตายอ่ะสมองไหลเพื่อนเอารูปมาให้ดูแบบหมอหนองสมองไหลออกมาอย่างเงี้ยตายเลย
เป็นไง
อ๋อไม่ไม่เป็นไรใส่หมวกกันน็อกได้แล้ว
เขาใส่หมวกกันน็อก
อ๋อไม่เป็นไรใส่
สมองไหลออกมาอยู่ในหมวกกันน็อกไง <laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่หนองมันไหลออกมาหมวกกันน็อกมันแตกจริงๆอันนั้นน่ากลัวมากเพื่อนเปิดรูปไปดูด้วยของจริงตายเลยเพื่อนพี่ชาย
ครับอยู่ฟังเอาไว้
ไม่หนูต้องโตกว่านี้ก่อนสิบห้ายังหรอก
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้า
ขนาดพี่ชายเพื่อนหนูคนนั้นอยู่มหาลัยแล้วนะยังตายเลย
เออ
เดี๋ยวไปอเมริกาก็ซื้อไบค์
หนูจะไปอเมริกาเหรอไปทำอะไร
ไปเรียน
อะไร
Universe
พูดจริงอะเนี่ย
College
พูดจริงเหรอ
ไปเมื่อไหร่
วางแผนไว้แล้วแล้วเพิ่งบอกเหรออ๋อจะตามพี่ไปใช่ไหมที่มีพี่อยู่เพราะมีพี่
ใช่
ไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่
ญาติญาติอยู่
เอาเอาก็ก็ก็
มหาลัย
ก็
จบมหก
ก็ มเออไม่คือมหก
เกรดสิบสอง
ก็เกรดหกเหรอเกรดสิบสองก็จบสิบสองก็ อยู่เอ่มเล่นเกมอีกหนึ่งปีแล้วก็ไป college
เล่นเกมหนึ่งปีคืออะไรอ่ะเขามีแบบว่าเออจบแล้วลองทำงานนิดนึงแล้วค่อยไปอะไรอย่างงี้เปล่า
อันนี้เราเล่นเกม
เล่นเกมไม่ได้
ก็ฟิวเจอร์ไง
ฮะ
สตรีมเมอร์
อ๋อจะไปเป็นสตรีมเมอร์
อ๋อเพราะฉะนั้นยูต้องพูดเยอะๆนะใช่ไหมจิ๋วต้องพูดเยอะ
นี่งงกับชีวิตครับไหมยูงงไหม
งง
แล้วก็แล้วก็เอาเงินที่เขา donate มาไปซื้อบิ๊กไบค์ที่ที่
ๆอ๋อเขามีแผนชีวิตก็คือยูจบม
ยู เอส เอ
อ๋อ
หกยูจะไปแบบว่า cast เกมก่อนเก็บเงินเก็บเงินสักปีหนึ่งแล้วก็ไปอเมริกาไปซื้อบิ๊กไบค์ขี่โอ้โหเขามีวางแผนชีวิตเห็นไหม
ใช่ ตอนนี้มีหกพันแล้ว
หกพันบาทโอ้โห
เดบิ๊กแบ็คเท่าไหร่
บิ๊กไบค์คันเท่าไหร่
เอ่ออันหนึงอ่ะมันเป็นหมื่นแล้วก็เป็นแสน
แล้วแต่
แล้วก็เป็นล้าน
อ๋อมีหลายราคา
ถ้าแบบคาวาซากิสี่ร้อยก็เป็นแบบเป็นหมื่นอยู่ ถ้ายามาฮ่า R อะไรนะ อาร์ เจ็ด เออ
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด
เอ้ยแป๊บนึงปีหน้าเราขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วเหรอถ้าหนูก็ขี่ได้สิ
ใช่
อย่าพิมพ์แค่เดินยังล้มเ
โอ้โห
ไม่หนูจะขี่จริงๆหนูอยากขี่มอเตอร์ไซค์
ลย แค่เดินก็ อย่าแค่เดินก็ล้มแล้วลูกหยุดหยุดนี่กุ้มใจมากนี่ตอนแรกว่าลูกสาวแต่งน้องแต่งหน้าต้องซื้อเครื่องสำอางชุดเสื้อผ้าเจอลูกชายเข้าไป
หนักกว่าอีก
คอมเกมบิ๊กไบค์แล้วแบบบิ๊กไบค์นี่ไม่ได้เลยนะคือมันอันตรายถึงชีวิตอ่ะ
หรือเอารถก็ได้นะ
โอ้ไม่ได้เลยนะ
แม่แม่ยูไม่มีทางให้ซื้อแน่นอน
ใช่
เออใช่ไหม
ก็น่าจะแอบซื้อ
ยูเลยไป
แอบ
ยูเลยวางแผนว่าจะไปแอบซื้อที่อเมริกาใช่ไหม
สงสารนะพึ่งเลยเนี่ย
อืม
เออ สงสารแม่อยู่ด้วยนะเป็นห่วง
ถ้าจะซื้อรถอะต้องเป็น Lamborghini หรือไม่ก็ Ferrari หรือไม่ก็ McLaren หรือไม่ก็
มีตังค์เหรอ
ไปยืมแม่เอา
โอ้
ครับอยู่ไปนี่ไหมทำธุรกิจขายตรงอะไรอย่างเงี้ย
ย
ขายตัว
ไม่ใช่
โอ๊ยขายตัว
ขายตรงอ่ะคืออะไรแม่เล่าให้ฟังครับไม่ดูข่าวใช่ไหม
ไม่ได้ดูข่าวเหรอบอสบอสพอลบอสพอลอ่ะ
The iCon เฮ้ยพูดได้เหรอ
บอสครับไง
ฮะ
ได้เขามีเป็นข่าวอยู่
บอสครับไม่รู้จักเลยโอเคช่างมัน
เขาไม่รู้จักไม่เป็นไรเขาชีวิตเขาไม่ดูอะไรเลยนอกจากเกม
ไม่ถ้าเกิดตอนที่พูดกันหนูก็ไม่รู้นะอันเนี้ย
อ๋อเด็กไม่รู้
เออ
เด็ก
ข่าวโอเค
เด็กไม่รู้
ไม่รู้
อันนี้อันนี้คือจะรู้แต่เรื่องเกมข่าวเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมอ่ะ
แล้วก็ขับบิ๊กไบค์
แล้วข่าวบิ๊กไบค์
เดี๋ยวแล้วที่ยูบอกว่าจบม หกยูจะไป cast เกมอะมันต้องพูดเยอะๆไหมเหรอ
ใช่
อืม
ก็จะเล่นกับเพื่อนด้วย
อ๋อจะได้กับ
อ๋อ
เห็นไทยชยนนท์
เพื่อน
cast เกมไหม <laughs> ตลกมาก
เหรอ
เขาจะกรีดกรีดกรีดมันต้องแบบ
มันมันอ่าจิ๋วครับ cast เกมได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ
จริงเหรอมันต้อง มันต้องตลกกว่านี้ไหมมันต้องพูด
ไม่บางทีคนเขาดูเพราะว่าหล่ออะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วอย่างครับนี่คือได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า
เราเล่น
ไม่ใช่ดูเพราะดูคน cast เกมเพราะหล่อเหรอ
อืมแบบบางทีคนเล่นเกมก็แบบอุ๊ยคนนี้หล่ออะไรเงี้ย
อ๋อเออ
เพื่อนหนูนะแต่หนูไม่รู้คนอื่น
เออเออคำนั้นอาจจะได้อยู่อาจจะได้ไปไป
แม่ยูบอกว่ายูอยากลองชิมช็อกโกแลตดูไบใช่ไหมแล้วแม่ทำให้กินยัง
ใช่ใช่ไป
กินแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยดี
เดี๋ยวชิมของป้ากวางว่าสู้ของแม่ได้ไหมนี่น้อง
ไป
ถ้าบอกไม่ได้อะ
พิมพ์ ฮะ
ถ้าบอกไม่ได้
ไม่เป็นไร
เอาความจริง
ก็แม่ยูทำขนมอร่อยอยู่แล้ว
อันนี้เด็กจิ๋วบอกอร่อย
เด็กจิ๋วแม่ทำอร่อยไหม
อร่อย
อันล่าสุดอร่อยปะ
อร่อยแต่มันหวานเกินไปนิดนึง
เออเพราะว่าตอนแรกอะล็อตก่อนทำใช่ไหมแล้วพิมพ์บอกว่ามันขมแม่ก็เลยคราวนี้เพิ่มหวานมันเลยหวานไปอีก เดี๋ยว
ครับไม่ชอบกินของหวานไม่ใช่เหรอ
เออคำชอบกินของหวานนี่ ทำไมอยู่กินช็อกโกแลตดูไบอ่ะ
ก็เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้
แล้วแต่อารมณ์มันเป็นรูปแบบนั้นเลยเหรอ
รูปหัวใจเลยจ้ารูปหัวใจ
จะจะจะแบบ จะเป็นทำไมอะ
อะไรนะ
จะให้แบบมันดูดีทำไมอะ
ไม่มันมีแม่พิมพ์รูปนี้อยู่จะให้ป้าทำรูปอะไรล่ะก็ป้ามีแม่พิมพ์รูปหัวใจอ่ะ
ครับถามว่าจะทำให้มันดูดีทำไม
ก็จะกินอ่ะ
ก็เด็กก็กินไปแล้วใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วแม่ทำเป็นรูปอะไรครับ แม่อยู่อ่ะ
กลมๆถ้ามันยากเปล่า
กลม
เดี๋ยวนะ
ๆหญ้า
ย่า อ้าวแล้วแม่ยูไม่ทำเป็นสีเขียวแบบนี้เหรอ
อ๋อก็ ไส้ไส้มันก็ทำมาจากหญ้าไงครับอยู่ไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อ่ะแล้วไส้ที่แม่ยูทำมันเป็นสีอะไร
ไอไอกินไปทั้งอมไอกินไปทั้งอันไม่ดู
อ๋อคือมันเป็นก้อน
อ๋อไม่เคยเห็น
กลมๆอย่างนี้เลยแล้วก็ยัดเข้าปากไปเลยเลยไม่รู้ข้างในเป็นไงแต่มันกรอบๆใช่ไหมเออมันเป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมันเดี๋ยวครับยืนที่มันล้นกล้องหู
อุ้ยเขาสูงกว่าพิมพ์มาก
ครับอยู่สูงเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ครับอยู่สูงเท่าไหร่อ่ะ
ยูสูงกว่าพิมพ์มากแล้วอะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
เกินมั้ง
เกินแล้วมั้ง
มันสูงมากเลยอ่ะ
สูงกว่าตอนนั้นอีกนะตอนนั้นก็ร้อยเจ็ดสิบแล้วดูแม่ดิ
ตอนนี้มันเข้าเฟรมกันไม่ได้แล้วอ่ะดูดิ
ไปเอาไปเอาเก้าอี้มาต่อขาเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้มาแล้ว เดี๋ยวเก้าอี้มาเร็ว
รีบดิเอาเก้าอี้มาต่อขา
ไม่ ดูรู้ไหมจิ๋วในเฟรมเมื่อกี้ครับเขาทำแบบเนี้ย
อายืนขึ้นไปหนึ่งขั้น หนึ่งขั้นสิ
หนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้น
เอาสูงกว่าไม่ได้
เนี่ย ถึงขั้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เก้าอี้นี่มันสูงไง
อ๋อนั่นลงมาลงมา
อ่ะลงมา
อ่ะครับอยู่ย้อนหน่อยย้อนหน่อยอ่ะ ชิมได้ชิมได้
เอายืนนั่งไปยืนนั่งอ่ะยืนนั่งยืนนั่ง
เฮ้ยมันมากเกิน
เอ นี่ไงได้ไหม
มันเวอร์เกิน
เออ
อ่ะชิมซิเหมือนของแม่เปล่า
อ๋อเขาไม่เคยเห็นไส้ข้างในมันทำจากหญ้าครับ
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่มันเป็นเส้นคูนาฟ่า
หญ้าหญ้า
จิ้มได้ไหมเดี๋ยวหักอ่ะเออคือว่ากินคำใหญ่งั้นเลยเหรออ่ะน้องพิมพ์กินเร็ว
กดไม่รู้
กัดไม่ได้ก็ใครใช้ให้ใส่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเนี่ยไม่เคยเห็นเส้นสีเขียวข้างในเพราะว่าน้ำผึ้งน่าจะทำเป็นอันเล็กพอดีคำใช่ปะ
อืมมากินทั้งก้อน
แล้วกินเข้าไปพอดีเลยเหมือนที่ตอนนั้นแม่ทำเป็นรูปหัวใจอะไรเล็กมันจะไม่เห็นไส้
อืม
แล้วก็ไม่เคยสงสัยเลยเออข้างในเป็นไงอะไรเงี้ยไม่แหวกเวิร์กดูนิดนึง
คนอย่างเขาไม่น่าจะสงสัย
เหมือนไหมเหมือนของแม่ป่ะไม่เหมือนอ่ะกินให้หมดก่อนอย่าเพิ่ง
ตอนแรกดูใบแคมุนเป็นไงครับเด็กจิ๋วมีคนขอให้ทำขายหลายคน
กรอบนอกกรอบใน
กรอบนอกกรอบในกรอบนอกกรอบในเลยเหรอ
อร่อยค่ะ แต่มันหวานนะ ต้องกินกับนม
รอบนี้หวานเพราะว่าแม่เปลี่ยนช็อกโกแลตเป็น
รอบนี้หวานขึ้นเพราะแม่ใช้
milk พอ
แต่หนูว่าถ้ากินกับนมอ่ะพอดีเลยอร่อย
หรอ
อืม
ของแม่ไออาจจะขมหน่อย
อ๋อ
แต่อันเนี้ยจะแบบไม่มีความขมมีแต่ความหวาน
คือ เพราะว่าตอนเก่าเราทำอ่ะเราก็จะใช้ dark choc เหมือนที่ป๊าป๊าชอบอ่ะผู้ใหญ่จะชอบกินแล้วเด็กกินก็จะบ่นว่าขมไปหน่อยน้องพิมก็บ่นก็เลยคราวนี้ใช้
อืม
milk พอใช้ milk หวานไปอีกอาจจะต้องแบบใส่ dark กับ milk ปนกันแล้วเอา dark เยอะกว่า
อืมอืมอืม
milk นิดเดียวคราวนี้แม่เอาครึ่งครึ่งไงมันเลยหวาน
ถามเรื่องแฟนดีกว่าครับตอนนี้
ไม่มี
<coughs> ไม่เชื่อ
โสดแล้วคนล่าสุดที่อะไรนั่นก็คือเลิกกันไปแล้วเหรอ
ไม่มี
ตอนนี้โสดจริง
เอ้ยปกติครับมันจะไม่มีช่วงเวลาโสดไม่เหรอมีป่ะ
เป็นแฟนกับเกมไง
ฮะ
แฟนกับเกม
เป็นแฟนกับเกม
เป็นแฟนกับเกมอ๋อคืออินกับเกมอยู่อย่างเดียวเลยตอนนี้แฟนเฟิร์นไม่มี
เสียชีเสียเสียเวลา
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
เสียเวลา
มีแฟนเสียเวลา
<gasps> ไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้ออกจากปากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีตอนทำ college ก็ได้ละมั้ง
อ๋อ
ตอนอะไรนะ
college เดี๋ยวอยู่มหา
อ๋อ
อะไร
ลัยก่อนค่อยมีแฟนถูกแล้วแต่ว่าเกมก็ต้องเผาๆแล้วเรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างอ่ะเอ้ยนี่ถามเรื่องอื่นนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่มีเรื่องเรียนเลยเรื่องเรียนเป็นยังไงเรื่องเรียนเป็นเรื่องหลักที่หนึ่งของชีวิตรู้ป่ะ
ก็ จ้างเพื่อนทำกันบ้านก็รู้แล้วล่ะ
อ๋อเรื่องเรียนเป็นเรื่องหลักที่หนึ่งของชีวิตอยู่ไม่ได้ยึดอย่างนั้นเลย
อ่าเรื่องเรียนอ่ะที่โหล
เฮ้ย
แม้แต่ปีนี้อยู่เรียนดีขึ้นนี่แม่บอกใช่ไหม
ใช่ไหมดีขึ้นอ่าได้ได้เกรด
อืม
A เลยป่ะ
ก็ได้สามวิชา
เฮ้ยยังมี
อ่า
A แล้วมี F ไหม
ไม่มี
โอ้โหเลิศป้ากวางขอแนะนำให้อยู่แบบถ่ายที่อยู่ cast อะลงใน ไอ จี หรือ TikTok อยู่ใช่ไหม
cast เกมอะ
เออเพื่อสร้างฐานแฟนก่อนเดี๋ยวพออยู่ไปทำจริงจังเขาได้ตามมาดีไหม
อืม
ไอไอไอมีใน YouTube แล้ว
มีมี YouTube ด้วย
YouTube ชื่ออะไรครับ
YouTube ชื่ออะไรช่อง
ไม่บอก
อ้าว
เอ้าแทนที่จะโปรโมท
แล้วคนจะไป ไม่บอก
ไม่ไม่อยากไม่อยากแบบ
ไม่ใช่โปรโมท
you know อ่าแบบ you know อ่า
อยากดังด้วยตัวเองอ๋อ
เอออยากทำด้วยตัวเองไม่อยากแบบไปโปรโมทฝากใคร
อ๋อไม่อยากมาต่อแบบอยากไม่อยากมาใช้ช่องทางเราเป็นการโปรโมทใช่ไหม
อ่าอยากทำด้วยตัวเองแบบอยากดังด้วยตัวเอง
อ๋อ โอเคถ้าใครอยากรู้ว่าครับช่องไหนก็ให้ติดตามด้วยตัวเองนะคะก็ใครคิดถึงครับนะคะมีแฟนๆคิดถึงครับเยอะนะเออเขาเขียนมาเออแล้วก็
จะได้พราวไง เขาไม่ได้หายไปไหนอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าบางทีเขาติดนู่นติดนี่
อยู่แถวนี้แหละ ว่างไม่ว่างพอดีเนี่ยกลับวันนี้กลับจะกลับมาถ่ายหลายคลิปก็ฝากติดตามช่อง
ใช่
Dek Jew Chill Out ด้วยนะคะบ๊ายบาย